สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเอ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอ๋ยก็จะพาทุกคนน่ะมารีวิวเต็นท์หลังคาตัวใหม่ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนน่ะ ตัวที่เอ๋ยเคยรีวิวไปอ่ะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แต่เนี่ยทุกคนดูอันเนี้ยมันจะเป็นทรงเหมือนสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่พอเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นสามเหลี่ยมค่ะทุกคน จะเป็นตัวใหม่นะคะของ Camping X นั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็นเต็นท์ของ Ronic นั่นเองนะคะทุกคนมันเป็นของในชื่อของ Powermatic ทุกคน เดี๋ยวเอ๋ยจะให้ทุกคนดูในภายนอกก่อนแล้วกันนะคะ ว่าภายนอกเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็แตกต่างจากตัวสี่เหลี่ยมยังไง คืออยากจะบอกว่าทำไมเอ๋ยถึงเปลี่ยนมาตัวสามเหลี่ยม เพราะว่าอยากจะบอกว่าโซเอาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็คือตัวสี่เหลี่ยมนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูตัวใหม่กันก็คือตัวสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ใช่เราเคยไปลองใช้แล้วเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ย
Love เลย
มันใช่มันแตกต่างจากตัวสี่เหลี่ยมมากๆ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์เราพอสมควรอะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันว่าภายนอกเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเขาจะมีชื่อรุ่นของเขาด้วยเขาก็จะเป็น ชื่อรุ่นของเขาก็ชื่อว่า Camper TG นะคะ T Thailand แล้วก็ตัว G นะคะ อยากจะบอกว่าตรงจุดเปลี่ยนของเขานะคะ อย่างด้านนอกเองตัวที่เป็นขาตะขอเนี่ยที่จะขึ้นเป็นเกาะกับราวบันไดเนาะเขาจะมีให้ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันก็คือฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ที่สำคัญมีฝั่งด้านหลังเพิ่มมาอีกทุกคน ใครที่เป็นแบบว่ารถที่มันตูดเตี้ยๆกว่าของเอ๋ยอะสั้นๆนะทุกคนเราสามารถที่จะเกาะขึ้นด้านหลังคือแบบสะดวกสบายมากกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าของเอ๋ยอะด้วยสภาพรถอะคือเต็นท์มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันไปด้านหน้านะคะ มากกว่าเราก็เลยไม่ได้ขึ้นตรงนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าตูดใครมันสั้นๆอ่ะสามารถขึ้นด้านหลัง
ท้าย
ท้ายใคร <laughs> แบบว่าง่ายๆเลยก็คือตูดรถท้ายรถนั่นเองทุกคนก็คือถ้าใครมันสั้นๆอ่ะสามารถที่จะขึ้นด้านหลังได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะมีเป็นจุดที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตัวของตัวเต็นท์เนี่ยถ้าความกว้างความยาวความสูงของเขานะคะ เวลาพับเนี่ยก็คือเขาจะอยู่ที่ 211 นะคะ คูณ 131 แล้วก็จะสูงแค่ 18 เซนนะคะ ถ้าตอนพับ แต่ถ้าตอนกางออกมานะคะ เขาก็จะเป็นแบบพับแบบสามเหลี่ยมเนอะจะเปิดกางให้ทุกคนดู เขาจะสูงอยู่ที่ 180 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นความสูงที่แบบว่า สูงสุดเลย อย่างเอ๋ยอะสูงประมาณ 160 เน็ตๆอะมันก็จะสูงกว่าเอ๋ยอีกอะก็คือมันก็ถือว่าสูงมากเลยนะทุกคน แล้วก็ ที่จุดแบบว่า love มากนะคะ ก็คือนี่ทุกคน อันนี้เขาจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นจุดล็อกนะคะ เขาจะมีตัวนี่เป็นกุญแจ อันนี้จะเป็นกุญแจที่ไว้สำหรับล็อกอีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าระบบเปิดของเขาหรือพับเก็บอ่ะ มันง่ายกว่าตัวสี่เขาเรียกว่านะสี่เหลี่ยมอีกทุกคนอ่ะเดี๋ยวไม่พูดแบบให้เป็นงานเสียเวลาเดี๋ยวมาเปิดรีวิวให้ทุกคนดูเลยแล้วกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างไป เดี๋ยวเอ๋ยจะมาเปิดเต็นท์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะมันก็อาจจะลำบากนิดนึงเราเป็นผู้หญิงอะเนาะ <laughs> นี่ทุกคนก็จะเอากุญแจตรงนี้นะคะ อันไหนก็ได้มันเหมือนกันแหละ หมุนมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุนคลิกเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเปิดได้แบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เปิดเหมือนกันค่ะ เขาก็จะง้างออกได้ เดี๋ยวทำให้ดู จริงๆลองเขย่งได้ไหม <laughs> ถ้าเราตัวสูงก็ได้แหละ แต่เราตัวไม่สูงพอ นี่ให้ตรงล็อกเขาค่ะ แล้วก็แค่หมุนตึ๊กแค่เนี้ย แล้วก็ดึงออกก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเป็นการล็อกเต็นท์เปิดเต็นท์นะคะ คือถ้าล็อกก็ปิดแล้วก็เปิดเข้าไปใหม่
เดี๋ยวทำให้ดู
แล้วจะบอกว่าการเปิดคือง่ายมาก คืออย่างถ้าตัวสี่เหลี่ยมอ่ะ มันจะต้องมีเชือกแล้วก็ดึงช่วยกันใช่ไหม แต่เนี้ยไม่ต้องเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวดึง เปิด ปรุ้ม
นี่ผู้หญิงคนเดียวเลยนะครับ
ทุกคน เสร็จแล้ว นี่คือกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน
เนี่ย
แล้วเนี่ยทุกคนเขาดีมาก เขามีที่รัดแบบว่ารัดเต็นท์ให้แบบเนี้ยเพื่อเวลาเราเก็บอะไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกผ้าพวกเนี้ย มันจะได้แบบว่าไม่ใช่ไม่แลบออกมานะคะ
ไม่แลบออกมา
มันก็จะทำให้แบบว่าเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเฮ้ยทุกคนเป็นไง ง่ายไหมแล้วจะบอกว่ารูปทรงมันคือสวยมาก แล้วมันทำให้แบบว่าเนี่ยทุกคนสูง 180 ดูสิ มันสูงมากเลยนะ แล้วพอมันสูงอ่ะ มันก็จะทำให้แบบว่าอากาศถ่ายเทมันมีความโฟลว์มากขึ้นในเต็นท์เนาะ โอเค เดี๋ยวเอ๋ยจะมาบอกคุณสมบัติของเต็นท์แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ใครที่สนใจตอนนี้รีบเลยนะคะ เพราะเอ๋ยมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำกันค่ะ นอกจากจะลดราคาแล้วยังมีของแถมให้อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Awning A2025 มูลค่า 3,900 บาท เราไม่ต้องเสียเงินติดเพิ่ม แถมยังได้ฟรีๆไปอีกค่ะ และยังไม่หมดเท่านี้ ยังมีของแถมต่อที่ 2 ให้อีกค่ะทุกคน นั่นก็คือเครื่องมือช่างของโลนิก เลือกรุ่นไหนก็ได้ มูลค่า 2,000 ถึง 3,170 บาท ซื้อเต็นท์ยังไงให้คุ้ม ต้องซื้อที่นี่แล้วล่ะค่ะทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวเอ๋ยจะอย่างที่เอ๋ยบอกตอนแรกนะคะ ถ้าตัวเต็นท์น่ะที่ถ้าพับอยู่อ่ะมันจะสูงแค่ 18 เซนติเมตรแต่พอว่าเรากางขึ้นนะคะ มันจะสูงอยู่ 180 เซนติเมตรเนาะแล้วก็ตัวผ้านะคะจะเป็นโพลีเอสเตอร์มันจะอยู่ที่ 280 เนาะเนื้อผ้าเขา แล้วก็ข้างในนะคะเขาก็จะมีเป็นบันไดให้นะคะ นี่เป็นแถบบันได นี่เขาก็จะอยู่ในตัวเต็นท์อย่างเงี้ย เวลาเราเก็บเราก็เก็บในตัวเต็นท์แบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็
จะได้ไม่ลืม
ใช่ แล้วเขาก็จะมีเป็นเสากลาง เป็นเสา
เดี๋ยวเราไปกลาง
ใช่ ก็อันนี้ก็บอกก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีเสาให้ แล้วก็จะมีเหมือนเป็น tarp ออก awning ออกมาด้านบน เดี๋ยวเอ๋ย นี่ อย่างขานะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ มีตัวล็อกนะคะ เราก็ปลดตัวล็อกออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยืดไปเลย เขาก็จะแบบ ไอ้นี้ได้ แต่ขอนะคะ ก็เอาเกี่ยวกับด้านที่เราจะขึ้น เนาะ นี่ เกี่ยวลงไป แบบนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้ เขาก็จะดังก๊อกก๊อกก๊อกของเขาก็คือล็อกนะคะ เนี่ย ก็ได้แล้วค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนกันว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง ทะดาน นี่ทุกคนแล้วเชือกที่เอ๋ยบอกว่าเขาเวลาเก็บเนาะเขาจะช่วยเรื่องแบบว่าไม่ให้มันแลบออกมา เวลาเก็บเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยเขาก็จะมีตัว ที่เป็นขั้นข้ออยู่เงี้ยเราก็สามารถที่จะเอาเก็บตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เกะกะเนาะประมาณนี้ โหย ดีมากมานี่ เดี๋ยวเอ๋ยจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าข้างในเป็นยังไง นี่นะคะ นี่ตรงนี้คือถ้าใครนอนตรงเนี้ยก็เขาก็จะมีความแบบต่างจากตัวเต็นท์สี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาก็จะมีความแบบว่า แคบนิดนึง แต่สำหรับเอ๋ยมองว่ามันก็โอเคนะ ไม่ได้แบบว่า แคบหรือเกินไปหรืออะไรเกินไปอย่างเงี้ย หรือถ้าใครจะหันเท้าไปทางนี้ก็ไม่ติดอะไรเนาะทุกคน เพราะว่าเท้าเราก็ไม่ได้แบบสูงหรืออะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เอาหัวออกทางนี้อะไรอย่างเงี้ย คือทางนี้แบบโหย ลงมา แล้วก็ส่วนหลังคานะคะ นี่เขาก็จะทำเหมือนเป็นแบบว่าฉนวนกันความร้อนให้ด้วยนะคะ แล้วก็แบบดีไซน์เนี่ยทุกคนมีช่องให้เก็บของ แบบนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 6 ช่อง แล้วก็ด้านข้างทุกคน ด้านข้างยังมีที่เก็บของให้อีก แบบนี้2ฝั่งเลยค่ะ นี่ถือว่าแบบ love มาก แล้วที่นอนนะคะ นี่ที่นอนนี่เป็นที่นอนยางพาราทุกคนคือแบบนอนได้แบบสบายสบายเลยเหมือนนอนอยู่ที่บ้านเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีเสานี่ที่เอ๋ยบอก เป็นเสากางให้แบบว่าข้างหน้ายื่นออกไปได้นะคะ หรือข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ยแหละทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะเรียกเรากันว่ามันจะอยู่ด้านไหนเขาก็จะมีให้เป็น2เสาแบบนี้นะคะ นี่ เวลาเรากางออกเนาะ ก็ด้านในก็จะประมาณนี้แต่ที่เอ๋ยชอบอะทุกคน คือชอบจากตัวสี่เหลี่ยมนะคะเพราะว่าคือมีความรู้สึกว่าเขาอะหน้าต่างเขามี3ด้านแต่ว่าตัวสี่เหลี่ยมอะเขามี4ด้านแต่ว่าเขาจะใหญ่แค่ตรงซ้ายกับด้านก็คือด้านข้างแต่ว่าด้านหัวกับด้านท้ายอะจะแบบเป็นหน้าต่างเล็กๆเนาะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันหน้าต่างใหญ่ทั้งหมด3ด้านเลยมันรู้สึกว่าให้ความแบบว่าโปร่งให้ความแบบว่าลมมันเข้าถึงมากกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบแล้วแบบมันจะมีตัวที่แบบเนี่ยตรงเนี้ยที่สามเหลี่ยมมันขึ้นสูงอะคือรู้สึกว่ามัน
ยืนได้เลยอ่ะ
ใช่มันโปร่งมันแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันโล่งดีอะทุกคน
นี่เปิดโชว์เปิดโชว์
นี่อันนี้ก่อนค่ะ เขาจะมีให้กันทั้งสองแบบก็คือเขาจะมีเป็นตัวผ้าด้านนอกนะคะแล้วก็ตัวตะข่ายถ้าใครแบบว่าเฮ้ยอยากเปิดรับลมเราก็เอาตัว
ก็ทริปนั้นนะเอ๋ยนะ เราไปอ่ะเรานั่งชมวิวจากหลังรถอะแบบ
ใช่
สวยมากอะทุกคน
นี่ไอตัวนี้นะคะถ้าใครเอาไม้อะเนี่ยเสาไม้มาเนี่ยเราก็คือเปิดไปได้เดี๋ยวจะ ใส่ให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งขา อันนี้นะคะก็จะคือเสาอ่ะมันสามารถเกี่ยวไปได้ทั้งแบบว่าไอ้ตัวที่มันเป็นออนนิ่งออกข้างๆก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นไอ้ตัว ที่เป็น เนี่ย ผ้าที่เขาอยู่ข้างนอกก็ได้นี่เกี่ยวไป แล้วเขาก็จะมีแบบว่าเป็นรูให้นะคะเราก็แค่เกี่ยวตรงรูแล้วก็ดันไปแค่นั้น แล้วก็อีกเสาหนึ่งนะคะนี่เขาก็จะมีรูให้แล้วก็เกี่ยว ก็ดันขึ้นคือจบแล้วทุกคนแบบนี้ คือเลิศมากแล้วถ้าใครแบบว่าจะเปิดเอาอากาศเข้าแบบนี้ก็คือสามารถได้เลยแล้วก็เราก็จะมีเป็นมุ้ง อีกนี่เราก็ปิดลงมาไม่ให้แบบว่าแมลงหรืออะไรเงี้ยเข้าก็มองเห็นเขาไหม
ลางๆ
คือแบบ มันดีมากทุกคนคือแล้วแบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะรู้
นั่งชมวิวตอนเช้าสมมติ
ใช่แล้วถ้าใครบอกว่าขึ้นแบบตรงข้างหลังได้นะที่เอ๋ยบอกเนี่ยตัวเกี่ยวตรงขาขึ้นน่ะก็คือสบายเลยไม่ต้องไปแบบติดกับประตูนะคะก็คือขึ้นลงได้สบาย เป็นไง <laughs> ชอบทุกคนรู้สึกว่าเนี่ยขนาดเอ๋ยนั่งอยู่เนี่ยหัวก็ยังไม่ติดกับตัวเต็นท์เลยนะคะแล้วก็ <coughs> ด้านข้าง เข้าออกได้สบายคือใหญ่โต ก็คือด้านทุกด้านนะคะ ก็จะมีแบบเนี้ยเหมือนกัน มีตัวแบบว่าผ้ากันผ้าม่านเขาเรียกว่าอะไรนะก๊อฟ
กันยุงกันแมลง
<laughs> นั่นแหละ กันแมลงแล้วก็จะมีแบบเป็นผ้าอีกอันนึงแต่ว่าที่จะเปิด แบบว่าไอ้นี่ได้นะคะ ก็จะมีเป็นด้านหลังที่จะมีแบบว่า เขาเรียกว่าออนนิ่งที่แบบว่าเปิดออกไปได้ก็คือจะมีด้านหลังนะคะ ส่วนด้านข้างอะก็คือม้วนเก็บได้ แต่ว่าสามารถเปิดได้เหมือนกัน ประมาณนี้ทุกคนถือว่า love ชอบมาก แล้วเนี่ยทุกคน <coughs> เปิดก่อนเดี๋ยวเปิดก่อนจะบอกว่า ตอนเก็บก็ง่ายสะดวกมากผู้หญิงคนเดียวอย่างเอ๋ยสบายมาก อย่างถ้าเป็นตัวสี่หลังคานะ อย่างที่เอ๋ยบอกอ่ะ ไม่ใช่สี่หลังคา ที่เป็นเต็นท์ สี่เหลี่ยมเนาะที่เป็นเต็นท์หลังคา มันจะต้องใช่
ต้องช่วยกันดึง
มันจะต้องมีความ balance กัน แล้วมันถึงจะ ลง แต่อันเนี้ยคือเขาเป็นแบบเหมือน pop-up อะขึ้นอะแล้วคือเขาจะแบบพอเรากดลงปุ๊บเขาก็จะลงค่อยๆแบบอย่างเงี้ย คือดีมากอะทุกคน เดี๋ยวเอ๋ยเก็บให้ดู อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเต็นท์ที่เอ๋ยรีวิวให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่นอนอะเขาก็บอกว่าเป็นยางพารา แล้วก็คือนอนสบายมากทุกคนก็ถือว่าโอเค แล้วก็ ของแถมก็คือมีเสาอันนี้ให้นะคะ แล้วก็พิเศษก็มีแบบว่าหน้าต่างอย่างนี้ยื่นมาให้ก็คือแบบ เวลาแบบว่าเรากันแดดอะไรเงี้ยแดดเข้ามันก็สามารถกันได้นะ
โปรโมชั่นตอนนี้แถมอะไรบ้างครับ
อ๋อ ราคานะอยากจะบอกว่า คือจากปกติอะราคาแบบว่าหูยมันอุ๊ยเราจะซื้อไหวไหมอะไรเงี้ยแต่ลดราคามาอีกเยอะมากแล้วอยากจะบอกว่ามีแค่15หลังเท่านั้นทุกคนถ้าใครอยากจะจับจองนะคะก็สามารถติดต่อหรือแบบสอบถามผ่านแบบคอมเมนต์หรือ ช่องทางที่เอ๋ยทิ้งไว้ให้ได้เลย
ใต้คลิปเรา
ใช่เพราะว่าอยากจะบอกว่ามันไปเร็วมากทุกคนแล้วราคาดีมากแล้วที่สำคัญแถม awning ให้ด้วย awning ก็คือตัวนี้ด้านข้างแบบนี้เลยทุกคนราคานี้ได้ทั้งเต็นท์ได้ทั้ง awning คือคุ้มสุดจริงๆคุ้มไม่ไหวไม่มีหรอกใครแบบว่าจะได้ราคาเท่านี้แล้วได้ครบองค์ประกอบขนาดนี้นะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเอ๋ยจะมาทำการเก็บให้ทุกคนดูว่ามันเก็บง่ายขนาดไหนเป็นตัวเลือกให้ทุกคนได้แบบว่าเฮ้ยมันจะดีกว่าสี่เหลี่ยมไหมนะหรือมันยังไงนะแต่เอ๋ยบอกเลยว่าจากที่เอ๋ยได้ลองใช้ทั้งสี่เหลี่ยมแล้วก็
ก็อยู่ขึ้นอยู่กับความชอบแต่เราชอบแบบนี้มากกว่า
ใช่ ใช่แต่พอแบบเราไม่ได้มาลองใช้ตัวเนี้ยตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยสามเหลี่ยมมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยพอลองใช้แค่ครั้งเดียวเองทุกคนเรารู้สึกแบบไม่ได้แล้วเราต้องมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วว่ามันดียังไงนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บเต็นท์กันค่ะ
รักเลย
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการเก็บนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าเก็บง่ายมากๆ ผู้หญิงคนเดียวก็เก็บได้ทุกคนมันง่ายมากจริงๆ ก่อนอื่นเลย ทะดาน <laughs> อันนี้ถ้าเราเปิดอันนี้ไว้นะคะ หน้าต่างไว้แล้วก็ควรต้องปรีดเอามันลงก่อนไม่งั้นมันก็จะปิด มันก็จะเก็บไม่ได้นะคะ นี่ เราก็ เก็บก่อนเลย อึบ ก็เขามีถุงมีอะไรแล้วก็ใส่เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนแล้วกัน ก็อันนี้ก็คือจะเป็น วิธีการเก็บคร่าวๆเนาะให้ดู เสร็จแล้วนะคะ ของเอ๋ยเนี่ยเอ๋ยก็จะเปิดไว้แบบว่า ช่องหน้าต่างอ่ะ จะเปิดให้แบบอย่างเงี้ย ไม่ต้องรูดซิปให้มันแบบว่า แน่นทุกอันนะคะ ก็จะเปิดให้ลมมีการแบบว่าเข้าอยู่นิดนึง เวลามันเก็บอะมันจะได้แบบว่าไม่บวมออกมาเนาะ เราก็จะมีเชือกที่เอ๋ยบอกเนาะ อันเนี้ยมันก็จะมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบว่าหยักยางอะ ยางยืดอะทุกคนเนี่ยก็รัดขึ้นมา อ๋อมันขึ้นมาแบบนี้ให้มันทุกมุมเดี๋ยวให้ก๊อฟช่วยทางนู้น แบบนี้นะคะ รัดขึ้นมา แล้วก็เชือกตัวเนี้ยทุกคนมันจะเป็นเชือกไว้ดึง แต่ก่อนที่เราจะดึงนะคะ เราต้องเก็บตรงบันไดก่อนทุกคน เพราะว่าถ้าเราจะเอาไว้ในตัวเต็นท์อ่ะ เราก็ต้องเก็บน้องเข้าไปในเต็นท์ก่อน เอาออกนะคะ เวลาเราเก็บเนี่ยมันก็จะมีไอ้นี่นะ ตัวแบบไอ้นี่เราก็ดัน เข้าไปเดี๋ยวน้องก็จะ ลงนี่ เขาอาจจะแบบลงสโลว์นิดนึงนะ เพราะว่าเขามี
ของใหม่
safety ด้วยทุกคน จะลงพื้นพับปุ๊บไม่ได้ เดี๋ยวมันจะหนีบนิ้วอ้าว แล้วก็ล็อก นี่แบบนี้ เหมือนครั้งแรกที่เราเปิดใช้นั่นแหละทุกคน แล้วก็เวลาเราเก็บก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้เปิดประตูช่วย แล้วก็ดันขึ้นไป อึบอึบอึบ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาดูว่า ไอ้ตัว ยางยืดของเราเนี่ยที่จะเก็บเต็นท์นะคะมันเรียบร้อยหรือยังมันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมไหม นี่ อย่างอันเนี้ยตรงนี้มันปิ้นออกมาก็ดึงให้มันอยู่แบบว่ารอยพับเดิมก็ได้มันจะได้แบบว่าเหมาะสมนิดนึงแล้วก็ดูแบบว่าด้านขอบเนี่ย มันเป็นยังไงเก็บให้เรียบร้อยจากนั้นนะคะเชือกตัวเนี้ยเราก็ ดึงลงมาได้เลย อึ๊บ อย่างนี้ทุกคนแล้วก็ค่อยๆแบบว่า ใช้แรงกด เก็บ ไล่เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็พับ ตอนที่เขาจะพับลงอะค่ะทุกคนก็ไล่ๆเก็บยัดๆเขาเข้าไปหน่อยเนาะจะได้แบบว่า ไม่ปิ้นออกมาเยอะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าเขา ไอ้นี่หรือยังเรียบร้อยหรือยังนะคะถ้ายังก็พยายามยัดๆน้องเข้าไปหน่อย นี่อย่างฝั่งเนี้ยเอ๋ยมองว่ามันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็มาดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยฝั่งนี้ยัง ปีนอยู่เลย เราก็ค่อย งัดน้องขึ้นนิดนึง นี่ แล้วก็ ดันดันดัน เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยจริงๆอ่ะถ้ามันแบบว่าช่วยกันอ่ะแป๊บเดียวก็เสร็จทุกคนเพราะว่า ก็ฟังเอ๋ยฟังอะไรเงี้ย นี่ แบบนี้นะคะ โอเคทุกคนพอเราเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะด้านสองฝั่งเราแบบมันไม่แลบเหลืออะไรแหละเราก็จะทำการปิดล็อกค่ะอันนี้ก็จะดันขึ้นไปนะคะแล้วก็กุญแจนี้เหมือนเดิมหมุนเข้าแบบให้มันตามล็อกนะคะ แล้วก็หมุนลงไปปุ๊บแค่เนี้ย ก็คือล็อกแล้วทุกคน ง่ายมาก สะดวกมากจริงๆแล้วก็ทำอีก อันหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่ง เราก็เกิดมาตัวไม่สูงซะด้วยสิต้องปีนป่าย นี่ ปึ๊บแล้วก็ หมุน เรียบร้อยทุกคน ถ้าใครอยากรู้ราคานะคะสามารถสอบถามคอมเมนต์หรือทักที่แบบไลน์ช่องทา
ก็สรุปราคาก็ได้
งที่เอ๋ยบอกให้ทุกคน ได้ก็คือประมาณ เท่าไหร่อ่ะ
34,900
34,900เนี่ยก็จะได้ทั้งตัวเต็นท์ทุกคนแล้วก็ได้ทั้งออนนิ่งด้วยนะคะเป็นของแถมและอยากจะบอกว่าคือตัวเนี้ยมันจะมีความบางลงลืมพูดไปตั้งแต่แรกมันจะต่างกับตัวที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมเนาะตัวสี่เหลี่ยมเขาจะมีตัวแบบว่าที่เป็นทำเป็นแอร์ใช่ทำเป็น
Aerodynamic
aerodynamic คือเขาก็จะมีความแบบว่า soft เรื่องลมเนาะแต่ตัวเนี้ยเขาไม่ได้ทำแบบนั้นแต่ว่าเขาก็มีความแบบว่าไม่ได้ลู่ลมเหมือนกันเพราะว่าเขาแบบแบนเรียบไปเลยทุกคนก็ ดูจากที่คลิปที่เอ๋ยถ่ายให้แล้วกัน แล้วตัวจริงอ่ะก็คือถ้าใครมาเห็นน้องก็คือสวยมากจริงๆนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจดูกับตัวเต็นท์สามเหลี่ยมนะคะ ว่าแบบว่าเฮ้ยมัน สำหรับเอ๋ยตอนแรกเอ๋ยมองว่าเฮ้ยมัน จะแคบกว่าตัวสี่เหลี่ยมแน่ๆเลยในความคิดเนาะแต่พอได้มาลองใช้แล้วโหรู้สึกว่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดทันทีนะคะ ก็ยังไงก็ลองไปดูได้นะคะ หรือแบบถ้าใครสงสัยหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เอ๋ยก็คงฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าเอ๋ยจะรีวิวอะไรหรือจะพาไปที่ไหนนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย